ต้องบอกว่ากกตเนี่ยในเรื่องคุณสมบัติของสสจบแล้ว เพราะกกตพลิกเกมประกาศทีเดียวพรวด
ยังไม่จบพี่โอ
แล้วตามสอยเอา
ตอนนี้ยังไม่จบเรื่องคุณสมบัติแต่กกตเนี่ยนะครับก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ที่มีคณะกรรมการการเลือกตั้ง
กี่ปีเนี่ยมีกกตกี่ปี
มีกกตตั้งแต่เลือกตั้งนะ
ปีไหนแล้ว
รัฐธรรมนูญปี 40 นะ
รัฐธรรมนูญปี 40
โดนสิโดนเพราะเมื่อก่อนมันใช้มหาไทยนี่
40แต่เลือกตั้งครั้งแรกของโดยกกตมีบทบาทคือปี 44 นะครับต้องบอกว่าผ่านมานี่ครั้งแรกที่รับรองสส 100%
โอ้22 ปีเหรอ
100% นะครับ ที่ครั้งก่อนๆเนี่ยไม่เคยครบนะ
ไม่เคยครบอ่ะ
ครับ
รับรองเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยให้อำนาจว่าให้ภายใน 30 วันบ้าง 60 วันต้องรับรอง
ใช่ใช่
95%
ครับ
แล้วทำไมกกตถึงรับรองหมดล่ะ
ครับ
เหตุมันมีเพราะว่าก่อนหน้านี้มีประเด็นอยู่ว่ามีผู้ที่ถูกร้องและเข้าข่ายว่ากระทำการผิดกฎหมายการเลือกตั้งเนี่ยจำนวนหนึ่ง แต่จู่ๆมันมีเอกสารหลุดออกมา
ครับ
เดิมทีเขาบอกว่างี้ ตอนนี้หลุดพลุดทีเดียว 71
อ๋อเดิมทีจะแขวนแค่24ซึ่งมันเข้าเกณฑ์ 95% พอดี
95%
สอยหลังจากนั้นไป
ตอนนี้ก็เลย500ก็แบ่งเป็นเขต400 แล้วก็บัญชีรายชื่อ
ครับ ครับ
100นะครับสสที่ไม่มีร้องเรียนเลยเนี่ย318และถูกร้องเรียน 82
ก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ318ในจำนวนสสที่พูดง่ายคือเข้าสภามาโดย
ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติส่วนตัวแล้วล่ะ
เขตนะเข
เขต
ตนะแต่ว่าปาร์ตี้ลิสต์นี่ส่วนใหญ่ก็ได้เพราะพรรค
ได้ประพัก
ถ้าพรรคไม่ได้เนี่ยนะก็ถูกยุบเลย
ยก
ถูกยุบ
พักเลย
อันนี้สสการเดินเข้าสู่สภา
ครับ